อุ๊ย น่าจับตา อดีตคู่รักหวานเช็คอินน่าน ส่อแววคืนดีไปเที่ยวด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่ตอนนี้กลายเป็นคู่ที่ไม่มีสถานะ ระหว่างนางเอกดังปุ๊กลุก ฝนทิพย์กับพระเอกสุดฮอตไมค์ ภัทรเดช แม้จะไม่ใช่คู่รักมาเป็นเพื่อนกันแต่ก็สนิทกันเหมือนเดิม พูดคุยกันทุกเรื่อง และยกให้เป็นคนรู้ใจที่สุดกันและกัน ล่าสุดชวนจับตามองว่าจะรีเทิร์นรักหรือไม่ เมื่อทั้งคู่เที่ยวจังหวัดน่านเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างโพสต์ภาพตัวเอง และเช็คอินอยู่ที่น่าน มีภาพถ่ายคู่น้องหมาที่น่ารักด้วย บอกเลยค่ะ ทริปนี้ก็พาแฟนคลับยิ้มละลายไปแล้ว กับความน่ารักทั้งสองคน แต่จะไปด้วยกันหรือไม่ ก็ต้องฟังจากปากทั้งคู่จ้า จะรีเทิร์นรักไหมก็ต้องรอลุ้นจ้า